หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านกลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่นี่เหมือนเคยครับ วันนี้เราก็มีข่าวสารที่เรียกได้ว่าเป็นข่าวเด่นประเด็นดังมาฝากเพื่อนๆหลายประเด็นกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการที่ทางเจมี่คาราเกอร์มีการออกมาเตือนทีมของเราเอาไว้ล่วงหน้าตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้ว และคำพูดแทบจะทุกคำของเขาในครั้งนั้น มันกลับกลายมาเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงแล้วในวันนี้ เรียกได้ว่าเขากลายมาเป็นผู้ที่มาก่อนการเลยก็ว่าได้ หรือแม้กระทั่งในรายของทางอเล็กซานเดอร์ อิซักที่เจ้าตัวเองก็มีการออกมาเปิดเผยถึงความรู้สึกของเขาหลังจากในตอนนี้ได้ย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเรา อีกทั้งยังสามารถที่จะปลดล็อกประตูแรกในสีเสื้อของสโมสรใหม่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นอกจากนี้เรายังเห็นการออกมาถกเถียงกันระหว่างทางรอยคีนกับทางแกรี่เนวิลสองอดีตดาวเตะกัปตันทีมระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เห็นเป็นคนละด้านเลยสำหรับผลการแข่งขันระหว่างทีมของเราที่กำลังจะเผชิญหน้ากับทางคริสตัลพาเลซตอนช่วงสุดสัปดาห์นี้ หรือแม้กระทั่งเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางอิบราฮิมาโคนาเต้ที่ก็เริ่มจะมีความกระจ่างชัด และผู้ที่ออกมายืนยันเรื่องนี้เป็นในรายของทางฟาบริซิโอโรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งอีกด้วยรวมไปถึงโอกาสเกี่ยวกับเรื่องราวคนที่เราจะดึงตัวเข้ามาแทนที่เขาต่อไป ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นนักเตะระดับ world class กันเลยทีเดียว ซึ่งเราก็จะมาไล่เรียงประเด็นเหล่านี้ให้ครบถ้วนกระบวนความกันไปเลย เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของตัวเจมี่คาราเกอร์ที่เขาได้พูดเอาไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้ว ตอนสมัยที่ทางตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ยังไม่ปิดตัวลงด้วยซ้ำไป ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวข้างต้น เขาเองก็มีการออกมาสะกิดสโมสรไปแบบแรงๆเลยว่าหนึ่งในจุดที่จะเป็นประเด็นปัญหาสำหรับทีมของเรา ก็คือในตำแหน่งปากกลางตัวกลาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากมีบรรดานักเตะแกนหลักคนใดคนหนึ่ง ไม่สามารถที่จะลงสนามได้ หรือเจอปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงาน ซึ่งในตอนนี้สิ่งที่เขาได้พูดเอาไว้ในช่วงเวลาดังกล่าว มันก็กลายมาเป็นความจริงแล้ว เมื่อตัวเลือกของเราอย่างทางโจวานนี่เรโอนี่เซนเตอร์ฮาล์ฟดาวรุ่งอนาคตไกลที่เราเพิ่งจะไปคว้าตัวเขามาจากทางปาม่าด้วยสนนราคา ยี่สิบหก ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ก่อนที่เจ้าตัวจะได้รับโอกาสลงประเดิมสนามเป็นเกมแรกและโชว์ฟอร์มได้อย่างเจิดจรัสเสียด้วย แต่ก็ดันมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บเส้นเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดซึ่งคาดว่าจะต้องใช้เวลาในการพักรักษาตัวยาวนานหลายเดือนกันเลยทีเดียว นั่นทำให้ทีมของเราในตอนนี้เหลือตัวเลือกในตำแหน่งปากกลางตัวกลางเพียงแค่สามคนเท่านั้น กับในรายของทางเวอร์กิลฟานไดอิบราฮิมาโคนาเต้และโจโกเมส มันมีตำแหน่งหนึ่งนะที่จะสามารถตามมาเล่นงานและตบหน้าทางลิเวอร์พูลของเราได้เลย หากพวกเขาไม่ได้มีตัวเลือกมากเพียงพอ คาราเกอร์กล่าวเอาไว้ตั้งแต่เมื่อเดือนก่อน สิ่งที่ทางมาร์คเกฮีจะทำให้กับทางลิเวอร์พูลได้ก็คือการเพิ่มการแข่งขันในตำแหน่งปากกลางตัวกลางนะ เพราะในตอนนี้พวกเขายังไม่ได้มีอะไรแบบนั้นเลย พวกเขามีคนที่พร้อมจะเป็นตัวจริงอยู่สองคน และอีกสองคนที่อยู่ในลำดับรองลงมา โจโกเมสก็มักจะมีปัญหาเรื่องของอาการบาดเจ็บ ส่วนเด็กหนุ่มจากประเทศอิตาลีอย่างทางจิโอวานนี่เรโอนี่นั้น แม้ว่าเขาจะเป็นดาวรุ่งที่มีอนาคตไกล แต่ลองคิดดูนะ หากเราต้องให้หนึ่งหรือสองคนนี้ลงสนามเป็นเวลาสักสองเดือนสิ มันจะแตกต่างจากการลงสนามของบรรดาตัวจริงมากแค่ไหน ดังนั้นยังไงเสียพวกเขาก็ต้องไปเอาตัวของทางเกฮีหรือปะกลางตัวกลางระดับซีเนียร์เข้ามาเพิ่มเติมอีกหนึ่งคน ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ เราจะขยับมาดูเรื่องราวของทางนักเตะใหม่ที่เราก็เพิ่งจะคว้าตัวเขามาร่วมทีมในวัน deadline ของตลาดซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางอเล็กซานเดอร์อิซักดาวยิงทีมชาติสวีเดนที่เราไปดึงตัวเขามาจากทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วยสนนราคา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์และทำให้เขากลายมาเป็นนักเตะที่มีสถิติค่าตัวแพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรและแพงที่สุดในเกาะอังกฤษอีกด้วย อย่างไรก็ตามการย้ายเข้ามาของทางอีซักในครั้งนี้ก็มีปัญหาของเรื่องสภาพความฟิตหลังจากเจ้าตัวไม่ได้ลงสนามในช่วงปรีซีซั่นให้กับทางนิวคาสเซิลเลย และไม่ได้มีโอกาสร่วมฝึกซ้อมกับบรรดาเพื่อนร่วมทีมด้วยซ้ำไป จึงทำให้เขาจำเป็นจะต้องค่อยเป็นค่อยไปในการมาลงเล่นให้กับสโมสรของเรา ทว่าล่าสุดในนัดที่เขาได้รับโอกาสลงเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงในเกมคาราบาวคัพที่เราเผชิญหน้ากับทางนักบุญเซาท์แฮมป์ตันเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา อีซักก็สามารถที่จะปลดล็อกการทำประตูแรกของเขาในสีเสื้อของทางลิเวอร์พูลได้สำเร็จ และช่วยให้ทีมคว้าชัยชนะมาครองได้ สอง ประตูต่อหนึ่งแม้จะอยู่ในสนามได้เพียงแค่ สี่สิบห้า นาที ล่าสุดทาง Sky Sports สำนักข่าวชื่อดังของประเทศอังกฤษก็เข้าไปสอบถามเกี่ยวกับความรู้สึกของตัวอีซักกับการทำประตูดังกล่าวข้างต้นและรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องสภาพความฟิตของเขาด้วย มันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะที่คุณมีโอกาสได้ลงสนามในขณะที่กำลังเรียกสภาพความฟิตกลับมาอีซักกล่าว ผมรู้สึกดีนะและแน่นอนว่าในตอนนี้ผมก็รู้สึกฟิตมากยิ่งขึ้นด้วยเห็นได้ชัดว่ามันยังเป็นช่วงเริ่มต้นอยู่นะผมได้ย้ายมาอยู่กับสโมสรใหม่แล้วก็มีเพื่อนร่วมทีมใหม่ๆด้วยแต่ผมขอยืนยันว่าผมรู้สึกดีจริงๆผมคิดว่านี่คือทีมที่ยิ่งใหญ่นะและมันก็เป็นเกียรติอย่างมากที่ผมมีโอกาสได้มาส่วนร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทีมนี้ จากเกมทั้งหมดที่เราได้ลงเล่นผมเชื่อว่ายิ่งผมมีโอกาสได้ลงสนามมากขึ้นเท่าไหร่มันก็จะทำให้ผมมีสภาพความฟิตที่ดีมากยิ่งขึ้นเท่านั้น ไหนๆก็พูดถึงหนึ่งในศูนย์หน้าที่เพิ่งจะย้ายมาอยู่กับทีมของเราในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมากันไปแล้ว ข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูอีกคนหนึ่งที่เขาเองก็เพิ่งจะตบเท้าเข้ามาสู่ทีมของเราในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือในรายของทางฮูโกเอเกติเก้ดาวยิงเฟรชแมนที่เราไปคว้าตัวเขามาจากทางไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตและเจ้าตัวก็ระเบิดฟอร์มเทพได้แทบจะเรียกได้ว่าในทันทีทันใดกันเลยทีเดียว หลังจากฝากผลงานการมีส่วนร่วมในการทำประตูไปมากถึง หก ลูกจากการลงสนาม เจ็ด นัด โดยแบ่งเป็นการที่เขายิงประตูเองไป ห้า ลูก และผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีกหนึ่งแอสซิสต์ การคว้าตัวของทางเอเกติเก้ดังกล่าวนั้นก็ฝากรอยช้ำให้กับทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่เขาหวังอยากจะได้ลายเซ็นของเขาไปครอบครองด้วยเหมือนกัน แต่สุดท้ายมันคือตัวของทางนักเตะเองที่ตัดสินใจที่จะย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์ ล่าสุดเราก็ได้เห็นการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางอลันเชียเรอร์อดีตดาวยิงระดับตำนานของทางฝั่งนิวคาสเซิลเองที่ซึ่งเขาก็ยืนยันว่าไม่รู้สึกขมขื่นเลยกับการที่ทางเอกิติเก้ตัดสินใจย้ายไปอยู่กับทางลิเวอร์พูลแทนที่จะย้ายมาร่วมทีมเซนต์เจมส์ปาร์คของเขา เอกิติเก้เป็นนักเตะที่สุดยอดมากๆเลยนะเชียเลอร์กล่าวหากจะให้เลือกนักเตะใหม่ที่ดีที่สุดของพวกเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ผมก็ขอเลือกไปที่ตัวของเขานี่แหละเขาโดดเด่นตั้งแต่ในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์แล้วและโดยเฉพาะอย่างยิ่งฟอร์มการเล่นของเขาในเกมลีกก็ด้วย เรารู้ดีว่าลิเวอร์พูลมี ยี่สิบห้า นาทีที่สุดยอดมากในเกมเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้แมตช์แต่ในช่วงครึ่งเวลาหลังก็เป็นสิ่งที่เราเคยเห็นกันมาก่อนพวกเขาอาจจะเล่นได้ไม่ดีนะแต่เอเวอร์ตันก็เป็นทีมที่ดีขึ้นมากนะดังนั้นการที่พวกเขามาได้ประตูชัยมันจึงเป็นการสะท้อนให้เห็นเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย เอเกติเก้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ ส่วนทางอีซักเองก็คงจะแอบคิดไม่น้อยเหมือนกัน เพราะเขาเพิ่งจะย้ายมาและได้ลงเล่นเมื่อสัปดาห์ก่อน แต่พอถึงสุดสัปดาห์กลับต้องมานั่งเป็นตัวสำรองอีกครั้ง หลังจากเราได้เห็นทางเอกิติเก้ยิงประตูได้ ผมไม่ได้รู้สึกขุ่นเคืองอะไรเลยนะกับการที่ทางนิวคาสเซิลไม่ได้ตัวของทางเอกิติเก้เพราะสโมสรของเราตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับทั้งตัวเขาเบนจามินเซสโกเลียมดีแลและไบรอันเอมเบอร์โมแต่นั่นไม่ได้ทำให้ผลงานอันร้อนแรงของตัวเอกิติเก้ดูยอมรับได้ยากขึ้นเลย เพราะตอนนี้เขาเป็นนักเตะของทางลิเวอร์พูลไปแล้ว พวกเขายอมจ่ายเงินก้อนโตเพื่อให้ได้ตัวเขามา และเจ้าตัวก็กำลังพิสูจน์ให้เห็นถึงคุณค่าของค่าตัวเหล่านั้นอยู่ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้เราจะขยับมาดูอีกหนึ่งนักเตะที่ก็เรียกได้ว่าแจ้งเกิดขึ้นมาอย่างเต็มตัวให้กับทีมของเราในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือในรายของทางลิโอเอ็นกูโมฮาปีกดาวรุ่งอนาคตไกลของเรานั่นเอง ซึ่งนัดที่เรียกได้ว่าทำให้เขาโดดเด่นขึ้นมาอย่างแท้จริง ก็คงจะหนีไม่พ้นเกมที่เราบุกไปคว้าชัยชนะเหนือทางสาลิกาโดนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่เขาถูกส่งลงสนามมาเป็นตัวสำรอง และใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น ก่อนจะซัดประตูชัยให้กับทีมของเราบุกไปคว้าชัยชนะมาได้ สามประตูต่อสอง ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่สิบ แล้วในการแข่งขันกับทางเซาท์แฮมป์ตันเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ตัวของทางเอ็นกูโมฮาเองก็ได้ออกสตาร์ทเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงให้กับทีมของเราด้วย แต่ล่าสุดเราก็ได้เห็นทางเกรนจอห์นสันอดีตฟูลแบ็กของทีมเรามีการออกมาเตือนทางเอ็นกูโมฮาเลยว่าจากผลงานที่เคยวูบวาบของเขาทำให้ในตอนนี้บรรดาคู่แข่งจะมีการจัดนักเตะมาตามประกบเขาบางทีอาจจะเป็น สอง หรือ สาม คนเลยเพื่อหวังที่จะหยุดเขาเอาไว้ให้ได้ทำให้เกมการเล่นของเจ้าตัวนับจากนี้ไปจะยากมากขึ้นกว่าเดิม คุณจะได้เห็นเลยว่าลิเวอร์พูลพยายามที่จะส่งบอลให้ตัวของทางเลโอเอ็นกูโมฮาโดยเร็วที่สุดนะแต่ทางฝั่งของทางเซาท์แฮมป์ตันเองพวกเขาก็รู้ถึงศักยภาพของนักเตะรายนี้ด้วยเหมือนกันนั่นจึงทำให้พวกเขามีนักเตะเข้าไปประกบใส่เขาสองหรือสามคนเป็นอย่างน้อยในทุกครั้งที่เขาได้บอลเลยนะจอห์นสันกล่าวระหว่างที่เขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทาง ไอ ที วี ตอนที่เขาตัดจากริมเส้นเข้ามาสู่ด้านในวนมานั่งสำรองถึงกับลุกขึ้นปรบมือเหมือนจะฉลองประตูกันแล้วยังไงอย่างนั้นเพราะเขาไม่ได้เก่งเฉพาะเรื่องของการเลี้ยงกินตัวเท่านั้นแต่ทุกครั้งที่เขาเลี้ยงเข้าใส่คู่แข่งเขาสามารถจะเลี้ยงผ่านไปได้แทบจะตลอด แต่เขาเองก็จำเป็นจะต้องเรียนรู้นะเพราะสุดท้ายแล้วคู่แข่งจะจับทางได้และจะพยายามตามประกบเขาแบบสองหรือสามคนแบบตลอดเวลาเขาจำเป็นจะต้องทำความคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านั้น แต่หากเขายังคงเล่นด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจการเลี้ยงใส่คู่แข่งแบบนี้เขาจะเป็นคนที่หาใครมาหยุดได้ยากมากๆสำหรับเด็กหนุ่มที่ยังคงร้องขอบอลอยู่ตลอดเวลาในเกมเหย้าแบบนี้มันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากๆกับการที่เราได้เห็นผลงานของเขาภายในสนาม ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ก็ยังคงเกาะติดเกี่ยวกับเรื่องราวของตัวเรโอเอ็นกูโมฮาอีกด้วยเช่นเดียวกันถ้าจะมาดูเรื่องเกี่ยวกับอนาคตของเขากับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเรากันบ้าง ย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งปีที่แล้วเขาเองเพิ่งจะย้ายจากทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซีมาสู่ทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราในฐานะนักเตะที่อาจจะไม่ได้มีคนรู้จักชื่อเสียงเรียงนามของเขามากมายนะ ซึ่งตอนที่เราไปคว้าตัวเขามาเอ็นกูโมฮาก็เพิ่งจะมีอายุเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้นซึ่งทำให้เขาได้เซ็นสัญญาเป็นการรับทุนจากสโมสรของเรายังไม่ได้มีการเซ็นสัญญาอาชีพเพราะเจ้าตัวยังอายุไม่ถึงเกณฑ์นั่นเอง แต่ในตอนนี้หลังจากที่เขาได้แจ้งเกิดขึ้นมาอย่างเต็มตัวถูกดันจากทีมอะคาเดมี่และขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของทางอาร์เนอร์สล็อตในการแข่งขันฤดูกาลนี้ตัวของเขาเองก็มีอายุครบสิบเจ็ดปีแบบพอดิบพอดี นั่นหมายความว่าในตอนนี้เขาสามารถจะเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราได้แล้วซึ่งล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางเลวิสสตีลนักข่าวสายหงส์คนดังก็มีการออกมากล่าวอ้างว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลก็ได้จัดการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแม้ว่ามันจะยังไม่ได้มีการออกมาประกาศเรื่องนี้อย่างเป็นทางการต่อหน้าสาธารณชนก็ตามที หลังจากที่ตัวของทางริโอเอ็นกูโมฮาอายุครบ สิบเจ็ด ปีไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่แล้ว เขาเองก็มีการเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกกับทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลไปแล้วนะ เลวิส สตีลระบุ ซึ่งนอกเหนือจากการยืนยันดังข่าวข้างต้นของทางเลวิส สตีลที่ปัจจุบันทำงานให้กับทางเดลี่เมลแท็บลอยด์ชื่อดังจากประเทศอังกฤษแล้ว เราก็ได้เห็นทาง แอนฟิลด์วอชอีกหนึ่งสื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะมีการออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ไปในทิศทางเดียวกัน และขึ้นพาดหัวข่าวใหญ่ประจำวันเลยว่า ข่าววงในมีการหลุดออกมาว่า ในตอนนี้ตัวของทางริโอเอ็นกูโมฮาที่น่าทึ่งได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ เราจะมาดูโปรแกรมการแข่งขันที่รอเราอยู่ตรงหน้ากันบ้าง หลังจากทีมของอาร์เนอร์สล็อตเพิ่งจะเสร็จภารกิจในการแข่งขันศึกคาราบาวคัพไปแบบหมาดๆเราก็จะต้องกลับมาลงสนามอีกครั้ง คราวนี้เป็นการแข่งขันเวทีพรีเมียร์ลีกที่รอเราอยู่ในคืนวันเสาร์ที่จะถึงนี้ และนี่ก็จะเป็นเกมที่เราจะต้องออกไปเล่นนอกบ้านเมื่อจะต้องยกพลบุกไปเยือนทางปราสาทเรือนแก้วคริสตัลพาเลซซึ่งเพื่อนๆก็น่าจะจำกันได้ เพราะเราเพิ่งจะเจอกับทีมของทางโอลิเวอร์กลาสเนอร์มาแบบหมาดๆในการแข่งขันศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ก่อนเริ่มต้นการแข่งขันในฤดูกาลใหม่นี้นั่นเอง ซึ่งผลการแข่งขันในเกมนัดดังกล่าวนั้นลงเอยด้วยการเสมอกันไป สอง ประตูต่อ สอง ก่อนที่เราจะไปพ่ายแพ้ให้กับพวกเขาในการดวลลูกจุดโทษชวดตำแหน่งแชมป์แรกของการแข่งขันในซีซั่นนี้ไปอย่างน่าเสียดาย แต่นับจากเกมนั้นเป็นต้นมาไม่ว่าจะลงเล่นในการแข่งขันพรีเมียร์ลีก การแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือแม้กระทั่งนัดล่าสุดในศึกคาราบาวคัพ ยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ของเราก็คว้าชัยชนะมาได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มกันเลยทีเดียว ทว่าล่าสุดระหว่างการจัดรายการ Stick to Football Podcast เราก็ได้เห็นการออกมาถกเถียงกันระหว่างทางรอยคีน อดีตกัปตันทีมระดับตำนานของทางปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมคู่อริตลอดกาลของเรา และรวมไปถึงตัวของทางแกรี่เนวิลซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งอดีตดาวเตะระดับตำนานของพวกเขา แต่ทั้งสองคนกลับมีความคิดเห็นไปในทิศทางตรงกันข้าม เมื่อสำหรับโปรแกรมระหว่างทีมของเรากับทางคริสตัลพาเลซในคืนวันเสาร์นี้ ทางรอยคีนก็เป็นการฟันธงแบบตรงประเด็นออกมาเลยว่า มันจะลงเอยด้วยชัยชนะของทางลิเวอร์พูลนะ ผมมองว่าลิเวอร์พูลจะคว้าชัยชนะมาได้ สอง ประตูต่อหนึ่งคีนกล่าว แต่หลังจากเขาพูดออกมาแบบนั้นได้เพียงแค่ไม่นานเท่านั้น ผู้ดำเนินรายการร่วมอย่างทางเนวิลก็กลับมีการโต้แย้งขึ้นมาแบบทันควันกันเลยทีเดียว ผมขอมองต่างในประเด็นนี้นะ ผมคิดว่ามันจะลงเอยด้วยผลเสมอกันไป ใช่เลยสกอร์มันจะอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เรียกได้ว่าตัวของทางเนวิลก็ยังคงไว้ลายยังไงเสียก็ไม่สามารถที่จะถือหางทีมของเราได้จริงๆนั่นแหละครับ สุดท้ายก็ต้องอยู่ตรงข้ามกับทีมของเราอยู่ดี ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ เราจะขยับมาดูการออกมาแสดงความคิดเห็นของทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งข่าวข่าวเรื่องการซื้อขายนักเตะเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของทีมเรากันบ้าง นั่นก็คือในรายของทางอิบราฮิมาโคนาเต้เซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติฝรั่งเศสของเรานั่นเอง หลังจากปัจจุบันเขาก็เหลือสัญญาผูกมัดในถิ่นแอนฟิลด์อีกไม่ถึง สิบสอง เดือนแล้ว ซึ่งจะไปสิ้นสุดลงในช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบหก ก่อนหน้านี้สโมสรของเราก็มีการยื่นข้อเสนอในการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้เจ้าตัวรับเอาไว้พิจารณาไปแล้วถึง สาม ครั้ง สาม คราด้วยกัน แต่ข้อเสนอทั้งหมดก็ได้ถูกตอบปฏิเสธกลับมาแบบไม่มีเยื่อใย ล่าสุดทางโรมาโน่ก็มีการออกมาอัปเดตสถานการณ์ณปัจจุบัน และก็ยังคงชี้ชัดว่าความคืบหน้าในประเด็นนี้แทบจะไม่มีเลย ท่ามกลางความสนใจจากทางสโมสรราชันชุดขาวเรอัลมาดริดในประเทศสเปน สำหรับเคสของทางอิบราฮิมาโคนาเต้นั้น หากจะไปเปรียบเทียบกับทางวิลเลียมซาลีบาของทางอาร์เซนอลก็ต้องบอกเลยว่ามันแตกต่างกันอย่างมากนะ โรมาโน่กล่าวระหว่างที่เขาไปจัดรายการ Here We Go Podcast ผมคิดว่าสำหรับทางซาลิบากับอาร์เซนอลนั้น การพูดคุยเรื่องการขยายสัญญาฉบับใหม่มีความคืบหน้าไปมาก แต่สำหรับทางโคนาเต้กับลิเวอร์พูลในตอนนี้มันดูเป็นเรื่องที่ยากนะ มันยังคงไม่มีการบรรลุข้อตกลงใดๆ และต้องพูดว่ามันยังไม่ได้ใกล้เคียงเลยด้วยซ้ำไป สำหรับทางลิเวอร์พูลกับโคนาเต้ในตอนนี้มันเข้าสู่ขั้นที่เรียกได้ว่ายากมากๆแล้ว เหตุผลก็เพราะว่าทางเรอัลมาดริดเองก็เกาะติดสถานการณ์ในเรื่องนี้อยู่ด้วย มันมีโอกาสที่เขาอาจจะย้ายทีมออกไปแบบไร้ค่าตัวนะ ซึ่งมันจะแตกต่างกับตัวของทางซาลีบา เพราะเขายังคงมีสัญญาไม่ใช่จะหมดลงในปี สองพันยี่สิบหก แต่ยังผูกมัดไปจนกระทั่งถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด ส่วนตัวของทางโคนาเต้นั้นเขาจะหมดสัญญาในปี สองพันยี่สิบหก นี้แหละ ดังนั้นมันจึงมีโอกาสและทางเรอัลมาดริดเองใกล้ความสนใจเป็นอย่างมากด้วย ผมสามารถยืนยันอีกครั้งหนึ่งเลยนะ ว่าในตอนนี้มันยังเป็นช่วงต้นมากๆของการตัดสินใจ แต่นั่นแหละคือทั้งหมดที่ผมสามารถจะบอกได้กับสถานการณ์ณเวลาปัจจุบัน ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับข่าวต่อไปของวันนี้ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวโอกาสการเสียทางอิบราฮิมาโคนาเต้ไปในอนาคตอันใกล้ ไม่ว่าจะเป็นในตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคม หรืออย่างช้าก็จะเป็นในช่วงซัมเมอร์หน้า แต่ณเวลานี้โอกาสที่เราจะเสียเข้าไปน่าจะมีมากกว่าการที่เจ้าตัวจะเปลี่ยนใจและเลือกฝากอนาคตเอาไว้ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไป นั่นทำให้คำถามที่ตามมาเลยก็คือทีมของเรามีการเตรียมแผนการรองรับเอาไว้หรือไม่อย่างไรกัน ซึ่งนอกเหนือจากในรายของทางมาร์คเกฮีที่เรามีการวางตัวเอาไว้ในเบื้องต้นแล้ว เราเองก็ยังต้องการปะกลังตัวกลางอีกหนึ่งคนเข้ามาเสริมทัพในตำแหน่งนี้ด้วย ล่าสุดก็มีรายงานข่าวจากทางเกาโชแมกาโตสื่อชื่อดังจากแดนมักกะโรนีที่ขึ้นพาดหัวข่าวใหญ่เลยว่าในตอนนี้ลิเวอร์พูลของเราจะกระโดดลงตลาดซื้อขายนักเตะอีกครั้งในช่วงเปิดตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมซึ่งตัวเร่งในดีลนี้นอกจากอนาคตของทางโคนาเต้แล้วมันยังไปพัวพันกับปัญหาอาการบาดเจ็บของทางจิโอวานนี่เรโอนี่ที่เจ้าตัวดันมาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บและต้องใช้เวลาในการพักฟื้นยาวนานหลายเดือน ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ทางบาสโตนี่ที่เขาเองก็ถูกมองว่าเป็นนักเตะปะกลังตัวกลางระดับโลกและมีฟอร์มการเล่นที่คงเส้นคงวาให้กับทางอินเตอร์มิลานมายาวนานหลายปี ประกอบกับสถานการณ์ณปัจจุบันที่เจ้าตัวก็เหลือสัญญาอีกเพียงแค่สองปีครึ่งเท่านั้นทำให้นี่น่าจะเป็นโอกาสดีที่ทางอินเตอร์เองก็อยากที่จะปล่อยตัวดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีออกมาในขณะที่ยังจะสามารถขายเขาออกมาแบบได้ราคาปัญหาจึงอยู่ที่ว่าสุดท้ายแล้วทางลิเวอร์พูลจะยอมจ่ายเงินตามค่าตัวที่ทางเนรัสซูรี่ได้ตั้งเอาไว้สำหรับนักเตะรายนี้หรือไม่อย่างไรกัน แล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลยและเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ